สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวให้ได้ชมกันนะครับนี่นะครับสีสวยอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมรวมถึงวิธีการทำไปเลยครับเรามาดูรสชาติก่อนเลยท่านผู้ชม ก็จะเป็นผงชูรส50 กรัม น้ำตาลปี๊บ50 กรัม น้ำตาลทราย200 กรัม น้ำปลาแนะนำให้ใช้น้ำปลาแท้นะฮะท่านผู้ชม350 กรัมแล้วจะเป็นน้ำมะนาวคั้นจากลูกเลยนะฮะ370 กรัมแล้วจะเป็นพริกจินดาเขียวอยู่ที่150 กรัม แล้วจะเป็นรากผักชี50 กรัม นี่นะฮะแล้วก็จะเป็นกระเทียมใช้เป็นกระเทียมจีนนะครับอันนี้อยู่ที่120 กรัมนะฮะแล้วก็จะใช้เป็นกระเทียมดองด้วยนะครับนี่นะฮะ2หัวนะครับ เดี๋ยวเราไปลงมือทำครับไปครับแล้วก็ลงเป็น พริกลงไปเลยนะฮะ ใช้เป็นจินดาเขียวนะครับหรือถ้าผู้ชมจะใช้เป็นพริกขี้หนูสวนเขียวก็ได้นะครับแล้วแต่ความชอบนะครับรากผักชีครับ ตามด้วยกระเทียมนะครับ กระเทียมดองครับผม แล้วก็จะตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับ ลงไปเลยครับ น้ำตาลทรายครับ ก็เป็นน้ำปลานะครับ สูตรนี้นะจะเข้มข้นมากท่านผู้ชมจะไม่มีส่วนผสมของน้ำเปล่าเลยนะฮะน้ำมะนาวนะครับ สำหรับผงชูรสนะครับเราจะใส่ทีหลังนะฮะท่านผู้ชมเราจะไม่ใส่ลงไปพร้อมกันนะครับปั่นน้ำจิ้มให้ได้ก่อนให้ละเอียดเลยนะครับค่อยเติมผงชูรสทีหลังเพราะว่าผงชูรสเนี่ยถ้าเกิดใส่พร้อมกันนะครับจะทำให้ สีน้ำจิ้มของเราเนี่ยขุ่นนะครับเราก็มาปั่นกันเลยครับ พอน้ำจิ้มเราเนี่ยฮะละเอียดแล้วนะครับ ตักให้ชมท่านผู้ชมนี่ครับ ละเอียดประมาณนี้นะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรเขียวนะครับจะให้มีความละเอียด ค่อนข้างที่จะเยอะนิดนึงนะฮะนี่นะฮะ พอได้อย่างนี้นะครับเราก็มาลงเป็น ผงชูรสนะครับลงไปครับ เดี๋ยวเราก็ปั่นซ้ำนะฮะนิดเดียวพอนะครับ ประมาณนี้นะครับเท่านี้ก็ได้นะครับสำหรับน้ำจิ้ม ของเรา ตักให้ชมนิดนึงครับนี่นะครับ กำลังสวยนะสีสัน นี่ท่านผู้ชมนี่นะฮะ